เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
เด็กๆที่เติบโตในธรรมชาติ ก็มักจะใช้ชีวิตอย่างกลมกลืน แล้วก็นำสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวมาใช้ประโยชน์ต่างๆกันไปค่ะ อย่างเช่นเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดกรงทองอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ได้นำเอาเศษไม้ใบไม้ใบหญ้าต่างๆ มาประดิษฐ์เป็นของเล่นที่น่ารักแล้วก็แปลกตามากค่ะ วันนี้ของเล่นที่ประกอบกันขึ้นมาอย่างง่าย ๆนั้น จะกลายเป็นเรื่องราวต่างๆ ที่น่าตื่นเต้นผจญภัย เพราะว่าเด็กๆที่นี่จะเอาของเล่นทั้งหมดมารวมกัน แล้วก็เล่านิทานให้เราฟัง มาดูแล้วก็มาฟังนิทานด้วยกันค่ะ
ไม้นี่เราใช้ทำของเล่นได้ไหมคะ
ได้
มันมีไม้อะไรบ้างที่สามารถใช้ทำของเล่นที่เด็กๆใช้
ไม้เงาไม้งิ้ว ไม้สนุ
ส่วนมากก็เป็นไม้เนื้ออ่อนๆเพราะมันทำง่าย
ทำง่าย เบา
อย่างหมันปกติแล้วทำของเล่นอะไรบ้าง
รถ
แล้ววันนี้เตรียมของอะไรมาบ้างนะคะที่จะทำ มือต่างๆ ครูประทีปบอกว่าถ้าจะทำของเล่นแบบครูประทีปต้องมีเครื่องมืออะไรบ้างคะ
มีด ตะไบ กรรไกรกาวครับ
เด็กนักเรียนโรงเรียนวัดกรงทองวันนี้ มาโรงเรียนพร้อมกับกิ่งไม้
แล้วส่วนมากของเล่น
มีด กรรไกร
รถ
พวกเรากำลังคุยกันเรื่องการทำของเล่นค่ะ
เรือ
แล้วหมันทำอะไรบ่อย
รถปิกอัพรถบรรทุก
ทำไมเด็กๆชอบทำรถนะเราแปลกใจ
รถพ่วง เอา
ไว้เล่นลาก
ไว้ลากเอาไว้เล่นได้
หมันก็บอกว่าเขาชอบทำรถแล้วเกดชอบทำอะไร
ทำเรือ เพราะไม้เนื้อมันนุ่มและทำง่ายด้วยครับ
แล้วมันลอยน้ำได้จริง
จริงครับ
น้ำไม้อะไรถึงลอยน้ำได้
ไม้เงา
ทำไมเด็กๆถึงชอบทำของเล่นเองล่ะฮะ
มันประหยัด มันไม่เสียเงิน แล้ว มันซ่อมได้พังมันซ่อมได้
พูดถึงเรื่องการทำของเล่นแล้วเนี่ยปกติแล้วเด็กๆก็ทำของเล่นที่บ้านใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทำไมวันนี้ถึงเตรียมข้าวของอุปกรณ์ต่างๆมาทำที่โรงเรียนล่ะ
ครูที่ให้
ที่สั่ง
ครูประทีปสอนวิชาอะไรคะ
ไม่ทราบ
อ่ะแล้วแกอยู่ที่ไหนอะ
พ่อครูเคยเป็นครูที่นี่
อ๋อแต่จริงๆแกเป็นครูอยู่ที่อื่น แล้วที่เตรียมอะไรกันมาบ้างล่ะคะหมันเตรียมอะไรเตรียมมีดเหรอ
มีดเอามาตัดไม้มะขาม
แล้วรู้สึกยังไงบ้างล่ะที่ครูประทีปเขาจะมาสอนเด็กๆทำของเล่นนะคะ
ดีใจ รู้สึกอยากทำมาก
เกดล่ะคะ
อยากทำครับ ทำช้างทำเรือครับ
มีของเล่นเพิ่มขึ้นมาที่จะให้ พวกหนูๆทำนะ
บ่ายโมงแล้ว
วันนั้นก็มีไม่มาก
ครูประทีปหนองปลาหมอ
นะไหนใครเคยทำ
มาตามนัดแล้วค่ะ
รถ โอ้โหทำรถอะไรเอ่ย6 ล้อเอาไปใส่อะไรน่ะ นะ ใส่ของเล่นไอ้หนูทำอะไร รถบรรทุกกี่ล้อ10 ล้อโอ้โหนี่รวยหน่อยทำรถ10 ล้อเองได้ ไอ้หนู
มาถึงพร้อมๆกับเศษไม้กาว
โอ้โหนี่นักธุรกิจปิกอัพ
และก็หนังสือนิทาน ที่สำคัญที่สุดก็คือ
เอากาบหมาก
ครูประทีป
กาบกล้วย
ซึ่งเป็นผู้สนใจเรื่องราวพื้นบ้านทุกชนิด
กาบมะพร้าว นั่นนะอย่างนั้นก็ได้
ปกติแล้วสอนวิชาศิลปะในโรงเรียนมัธยมหนองปลาหมอซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่
นะ กาบมะพร้าวป่า คนเคยทำนก
นานๆครั้งเมื่อมีเวลาว่าง
ใครเคยทำ
ก็จะตระเวนให้ความรู้แก่เด็กๆในชนบท
สัตว์ วัวควาย
วันนี้นัดว่า
อันนี้ ถ้าเธอ
จะมาสอนการประดิษฐ์ของเล่นจากเศษไม้ค่ะ
ทำได้นะเอาไม้ขี้กา ขี้กาภาษาหนังสือเขาเรียกว่าเพกานะ ทำขาตั้งเนี่ยทำนกมาเกาะ
เด็กๆใจเต้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น
ทำลิงมาห้อย ลิงพวกนี้ได้มาห้อยได้
ดูของเล่นแต่ละชิ้น
ทีนี้ทำ
ก็น่าสนใจทั้งนั้น
ควายสักตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
สักครู่มาดูพร้อมๆกันค่ะ
เดี๋ยววิธีการทำ
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
ดูนะดูนะ กิ่งมะขามมันเป็น
มาเรียนวิธีการทำของเล่นจากเศษไม้พร้อมกันเลยนะคะ
แง่เป็นแขนงอย่างนี้นะ
ตอนนี้ครูประทีปสอนวิธีการทำคนจากไม้มะขาม
ตัดชิดๆถ้าเธอใช้มีดตัดแล้วมันจะช้ำเปลือกมันจะช้ำใช้กรรไกรตัดมันกึบขาดเลย เธอจะเอาขาสั้นหรือขายาวนะเอานี่เอาขาขนาดนี้ควันให้รอบแล้วก็ค่อยแกะเปลือกออก แกะเปลือกออกขาวจะเหมือนขาคนนะ ก็เป็นอย่างนี้แกะแล้วก็เป็นรอบๆอย่างนี้นะแกะออกไม้แห้งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไม้มะขามนะนักเรียนนะ ไม้อะไรก็ได้ที่มันแกะออกง่ายๆแต่ว่าถ้าเป็นไม้อย่างอื่นแล้วพอมันแห้งแล้ว มันฝ่อมันไม่แข็งแรง ไม้มะขามนี่พอแห้งแล้วมันแกร่งแข็ง นี่ วันนี้จะทำแขนโดยใช้กิ่งมะขามทำแขนนะ มีความโค้งอยู่นะ มีความโค้งอยู่ก็เอาตรงนี้ตัดทำแขนได้เลย สำหรับทำแขนที่แขนงอๆนะ เพื่อจะติดอย่างนี้ ใช้กิ่งล้วนๆไม่ต้องมีการเจาะรู นะไม่ต้องมีการเจาะรู เป็นความคิดใหม่เนี่ยเธอจะให้
เศษไม้ที่ครูประทีปใช้ก็คือหนามไผ่
อีกมือลงก็เธอก็ หนามไผ่
ไม้มะขาม ไม้ไผ่
มันจะมีแขนงเล็กๆนะ
หวายเส้นเล็กๆเชือกสีขาว
เนี่ยทำเขากวางอย่างดีเลยเนี่ยนี่สวยน่ารักออกนี่
กลายเป็นคนและสัตว์นานาชนิด ท่วงท่ากริยาตางๆกันไป
เล็กๆน้อย่ๆยกตัวอย่างอันนี้นะ
ครูประทีปหนองปลาหมอ เคยประดิษฐ์เศษไม้เป็นคน
ตัดเป็นท่อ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 น ตัดเป็นท่อนมาก่อนจะทิ้งนะ
ควายบ้าน ป่า และสัตว์อื่นๆนานาชนิด
ต่อลำตัวเป็นแขนขาออกมาแล้ว
แต่งเป็นเรื่องราวร่วมกับคุณเทพสิริสุขโสภา
ทีนี้ให้ชื่อว่าขอนลอยเด็กชายจ้อยเห็นไม้ขอนลอยมา
นักเล่านิทานและวาดภาพ กลายเป็นหนังสือนิทาน
ในแม่น้ำ
ชื่อว่า
เห็นขอนไม้มัน
ของเล่นเดินทาง
ทำเป็นเรือจะมีประโยชน์ได้มากบรรทุกได้เยอะแยะทำเป็นเรือดีกว่าไอ้ไม้ท่อนเดียวกันนั่นแหละประดิษฐ์ทำเป็นเรือหลังจากทำเป็นเรือโอ้โหมันพายหนักนะใส่ใบเบาแรงไปได้เยอะนะใส่ใบเดียวนี่มันแรงไม่ค่อยจะ
วันนี้เอามาฝากเด็กๆให้เป็นแรงบันดาลใจด้วยค่ะ
ไม่มีใส่มัน3ใบเลยนะเอ้าใส่ล้อกันมาอีกเป็นรถเข็นไปอีกแล้วเอ๊ะ มีประโยชน์นะไม้ท่อนนี้นะเอ้าลามาจากต่อแล้วไม้ท่อนเดียวกันนะพอใส่ล้อกลายเป็นรถเข็นขึ้นบกได้เมื่อกี้อยู่ในน้ำอย่างเดียวแทนที่เราจะลากไปอย่างเดียวนะเอ๊ะไปเจอควายเอามาใช้งานจะดีมั้ง วันหนึ่งก็เจออีกตัวนึงมันยืนขวางหน้าอยู่ ขวางหน้าเอ๊ะ ควายสองตัวนี่มันไม่เคยพบหน้าพบตากันทำยังไงเนี่ยเจอขวางหน้าก็เกิดท้าทายกันขึ้นชนกันกลุ่มกลุ่มเลยนะ ชนกันก็เปรียบเสมือนการทำงานทุกอย่างย่อมมีอุปสรรคย่อมเหนื่อยย่อมทุกข์ย่อมยากนะ
นี่แค่ตัวอย่างสั้นๆนะคะคือเล่าหมดเล่มก็คงจะต้องเล่ากันทั้งวัน
ถ้าบัวไปคิดว่าโอ้ยมัน ทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็ ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะ
แต่แค่นี้เด็กๆก็แทบจะรอไม่ไหวแล้ว
เนี่ย
พอได้รับอนุญาต
เอ้า อนุญาตให้มา
ก็พากันเอาตัวอย่างของเล่นมาดู
ชมมาดูได้นะ
เดี๋ยวจะได้หัดทำกันค่ะ
มาเลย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  จะดูอย่างไหนเอาเลย เธอจะดึงไปโต๊ะเธอก็ได้เอาไปวางที่โต๊ะเธอก็ได้เดี๋ยวกระจายกันไป ไปวางที่โต๊ะเธอ ตัวอย่างเป็นกาวเธอระวังอย่าให้ติดมือนะกาวนะเพราะว่า ติดมือเราจะเอาไม่ออกเอา ไปทำใส่ได้กิ่งมะขามก็เอาไปได้เลย เท่าที่ไปพบเด็กๆมา รู้สึกว่า จะมีประสบการณ์ ได้มาจากเด็กเยอะเลย บางที เราแนะนำไปเพียงเล็กๆน้อยๆเนี่ย เด็กเขา ไปทำต่อ มีความคิดเพิ่มขึ้นมาเขาควร จะแปลงร่างจากไอ้ตัวนี้เป็นตัวนี้ โยงจากตรงนั้นเป็นตรงนั้น
พูดถึงเรื่องของเล่นต่างๆแล้วเนี่ย อาจารย์เองคิดว่า มีความจำเป็นยังไงไหมคะหรือมันเป็นความพิเศษยังไงที่เราจะฝึกให้เด็กๆได้ทำของเล่นของเราเองขึ้นมา
ผมมองว่า คือยุคเราในยุคพลาสติกมันเยอะ ใช้ของพลาสติกใช้ของวิทยาศาสตร์จะเยอะ เศษวัสดุทั้งหลายที่เราทิ้งไปเช่นด้ามไม้กวาดด้ามไม้ถูหรือกิ่งไม้กิ่งไร่ที่เราตัดทิ้งเนี่ย เมื่อสมัยก่อนเมื่อเด็กๆก็เคยเห็นเล่นกันสมัยนี้ไม่มีซะแล้วถ้าเราหวนกลับมาให้เขาทำผมว่าคุณค่ามันอยู่ตรงที่ฝีมือ อยู่ตรงที่ว่าเด็กใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ อันนี้ เป็นการริเริ่มให้เขามีความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำอย่างอื่นต่อไปได้อีก ผมว่า
เด็กๆพร้อมแล้วค่ะ
อันนี้
ได้เห็น
ทำให้เด็กหลายคนทีเดียว
ได้เรียน ได้คิดเรียบร้อย
ที่มีฝีมือด้านนี้
ตอนนี้ก็ลงมือได้เลย
ยึดเป็นอาชีพได้ ยึดเป็นอาชีพต่อไปได้
เก็บเศษไม้มาชุบชีวิต ใส่ความคิดและเติมความฝัน แต่งแต้มไม้ตามจินตนาการ สร้างสรรค์ตามใจของเรา หยิบเศษไม้ดูสิดูสิ กิ่งแบบนี้ให้เป็นแบบไหน ให้เป็นช้างเป็นกวางได้ไหม อันนี้ไงเป็นเรือโบราณตราบที่เรายังมีไฟ ในหัวใจ ยังมีฝัน แรงแห่งจินตนาการ จะสร้างของขวัญมากมายตราบที่เรายังมีไฟ ในหัวใจ ยังสร้างสรรค์ เอาพลังมารวมกัน สร้างของขวัญให้โลกเรา
ไม่จำเป็นต้องเท่ากัน ไม่ต้องเท่ากันแหละนะโตๆกว่าเล็กกว่าไม่เป็นไร
ครูประทีปมาสอนเราเนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเรารู้ๆกันอยู่แล้วไหมหรือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่
แปลก
จริงเหรอแปลกยังไงอะ
มันเป็นไม้
ไม่เคยได้ยิน
อืม
พอครูประทีปกลับไป
แบบเนี้ยไม่เคยคิดเลยใช่ไหมว่าจะมาทำได้เคยคิดไหมว่ากิ่งมะขามเนี่ยมันไปทำของเล่นได้
เด็กๆก็มีของเล่นมากมายหลายชนิด น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่เคย
แต่บางคนอาจจะเคยประดิษฐ์อะไรมาบ้าง
ฝีมือแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้าง
เคยไหม
เดี๋ยวมาดู
ทำหนังสติ๊กลูกเดียวแล้วยิงนก
แล้วก็ฟังนิทานจากเศษไม้ของเด็กๆ
ทำอะไร
เคย
ค่ะ
ทำที่แขวนไม้
เคยคิดไหมว่ากิ่งมะขามเนี่ยมันไปทำของเล่นได้
ไม่เคยไม่เคย
แต่บางคนอาจจะเคยประดิษฐ์อะไรมาบ้างเคยไหม
เคย
ทำหนังสติ๊กลูกเดียวแล้วยิงนก
มาดูกันนะคะว่าใครทำ
ทำอะไร
เคย
ของเล่นอะไรบ้าง
ทำแรดครับ
ไหนดูสิ ส่วนอะไรไหนที่ดูมันเหมือนจริงๆฮะมีนอใช่ไหม
ครับ
นึกยังไงถึงจะทำแรดล่ะ
เพราะมันชอบและ ดัดแปลง ไม่ให้เหมือนที่ครูสอนทำครับ
อืม
ทำช้างครับ
ทำช้างขอดูหน่อยสิครับ
นี่ครับ
อันนี้คือช้างที่ไม้ที่ครูประทีปเตรียมมาให้ใช่ไหมคะ
ครับ
ทำไมหนูถึงนึกอยากจะทำช้างล่ะคะ
ผมชอบเพราะตัวมันใหญ่ครับใหญ่และใช้งานได้เลยครับ
เคยเห็นไหมตัวช้างจริงๆอะคะ
เคยครับ
เห็นที่ไหนล่ะ
ที่วัดครับมาแสดง เล่นบอลและถีบจักรยานครับ
เด็กๆก็เลยติดใจกันใหญ่เลย
ครับ
แล้วของนิ่มล่ะคะเป็นอะไร
เป็นหมูนี่เป็นกวางครับ
ไหน รูปร่างหมูแปลกๆเนาะ ดัดแปลงมาเหรอคะ
ครับ
หมูกับกวางมันจะทำอะไรกันล่ะนะ
มันจะสู้กันครับ
หมูกับกวางมันจะสู้กันเด็กๆว่าอะไรจะชนะ
กว่า
กวางเหรอทำไมกวางมันถึงจะชนะล่ะคะ
ก็มันมี
มันมีเขา
เขามันยาวแหลม
เอาเขาแทงใช่ไหมอ้าวหมูก็มีเขี้ยวอ่ะหมูป่ามีเขี้ยวอ่ะ
แล้ว ขามันยาว หมูป่า
มันเขี้ยว
สู้ได้
สู้อ่ะ
แต่
กวางกระโดดกระเทิบ
กวางกระโดดกระทืบ
กวางเขามันยาว
หมูกลิ้งตัวหลบอาศัยความกลม
กวางเหยียบอะ
เสร็จเลยยอมแพ้ตกลงและนี่ล่ะคะ
ทำขน
ไหนโอ้ยคล้ายๆของครูประทีปเลยนี่เอาของครูประทีปมาทั้งตัวเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ เอาส่วนตัวกับหัวมา เอาไม้ทำเอง
ค่ะ
เอายางมาใส่
ใช่ก็เลยกลายเป็นแบบนี้เลยนึกยังไงถึงทำออกมาเป็นอย่างนี้ล่ะคะ
มันเด้งได้
เปียวไหนปล่อยสิ เปียว แล้วยืดหมุนได้ไหม
ได้
ได้เหมือนกัน ใช่เขาท่าดี ว่าแต่เดี๋ยววันนี้ที่เด็กๆฟังนิทาน ที่ครูประทีปเล่านิทานสนุกไหมคะ
เล่าเอง
สนุกจน
เล่าเอง
อยากทำ
จริงเหรออยากจะเล่าเองเลยเหรอถ้าเกิดจะเล่าเด็กๆจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
พวกสัตว์
พวกสัตว์
ตอนนี้เล่าเลยได้ไหมขอตัวละครพอหรือยัง
ยัง
จริงอ่ะจะต้องไปทำอะไรเพิ่มละคะ
คน
พวกคนพวก
ฐานทัพให้ครบ
อืม
แรงบันดาลใจจากครูประทีปหนองปลาหมอ ที่สอนทำของเล่นแล้วก็มาเล่านิทานให้ฟังเริ่มได้ผลค่ะ แต่ได้ผลดีแค่ไหน เราต้องตามไปดูว่า
แล้วผลการเล่าเป็นไงคะเดี๋ยวก่อนมันเป็นยังไงไอ้เรื่องการไปเล่านิทานเนี่ย
เด็กๆกลับไปทำของเล่นอะไรกันบ้าง พรุ่งนี้วันเสาร์
จัดไปเล่า
นัดกันแล้วนะคะเราจะได้ฟังนิทานเรื่องอะไรกันนะ
ให้ซ้อมแล้วก็ไปเล่า
เรือ
เรือรบโอ้ยแต่ละคนนี่เป็นเหมือนกับทหาร
หมันเกตนิ่มและอีทต่างคนต่างเตรียมของเล่นเศษไม้มาพร้อมแล้วค่ะ
นี่ครับอยู่นี่ครับ
มานั่งหน้าโรงเรียนซึ่งเป็นที่นัดพบกัน
โอ้แล้วเกิดอะไรขึ้นระหว่างเมืองสองเมือง
กำลังจะกลายเป็นโลกแห่งจินตนาการแล้ว
สงครามส่งสารไปท้า
การะเกดหรือว่าน้องเกด
อ่ะไหนเดี๋ยวก่อนการละครั้งหนึ่งมีอะไรนะ
รับภาระเป็นผู้บรรยายเรื่อง
มีเมืองอยู่สองเมือง
เมืองนี้กับเมืองนั้นเหรอคะ
ครับ
แล้วไหนมันเป็นยังไงแต่ละเมืองอ่ะ
ตรงนี้ชื่อเมืองศรีนคร
เมืองนี้เป็นเมืองศรีนครรักความสงบ
อืม
ไม่ทำศึกสงครามกับใคร
แล้วเมืองนี้ล่ะ
ส่วนเมือง
เมืองนี้เป็นเมืองชอบเกเรเป็นเมืองเฉลียง
เฉลียงชอบ
ชอบเกเร
ทำศึกสงครามเพราะชอบ
นั่นน่ะสิ
เมืองขึ้น ของเมืองของคนอื่นเป็นเมืองขึ้น
เพราะชอบเมืองคนอื่นเป็นเมืองขึ้น
ถึงว่าแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหเป็นการศึกนี่อะไรคะเนี่ย
รถถัง
อ๋อแล้วเกิดอะไรขึ้นกับสองเมืองนี้คะ
อยู่มาวันหนึ่ง
ฝ่ายเมืองเฉลียงสงสาร
เออ
เอาข้าขอเอาสามไป
เมืองเฉลียงสงสารให้เมืองเฉลียงขอท้าทำศึกสงครามครับ
ตอบมันไปว่าเราไม่ขอรับคำท้า
บาย
โอ้มันมาแล้วเรารับ
โอ้โหมันไม่ยอมให้คำท้าไปลุย
การต่อสู้ก็เริ่มขึ้น
มันมาแล้ว
ยิง
เกิดอะไรขึ้นกับสงครามครั้งนี้
เมืองศรีนคร
ได้รับความพ่ายแพ้ยกธงขาวยอมเป็นเมืองขึ้น
พ่ายแพ้ หลังจากที่หนีไป
หลังจากที่ หนีไป
เมืองลี้ลับ
ลี้ลับ
นี้ไปยัง
ได้ ไม่เท่าไหร่ก็มีการประชุม พระราชาถามว่าไหนใครอยากได้เมืองของเรากลับคืนบ้าง ควรจะทำยังไงดี
ส่งคนไปดูลาดเราครับ เฮ้ยนั่นมันกำลังนี้ใช่ไหมเป็นที่ดีเลยเราบุกแน่แล้ว
เสียงอะไรมา
ตุยตุยตุย
ผลการรบครั้งที่สองเป็นยังไงคะ
เมืองศรีนครชนะครับ
เมืองศรีนครชนะเมืองเสลียง
อ้าวในตอนแรกเก่งจะแย่แล้วทำไมมาแพ้ง่ายๆอย่างนี้ล่ะคะ
เพราะมัวเมาไม้กินมัวแต่กิน
กินเหล้า ไปไม่เกี่ยว
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ เกิดอะไรขึ้นอ้าวเมืองนี้
ก็
หลังจากนั้นก็
แพ้ไปแล้วนี่
เมืองสองเมืองก็เป็นเมืองพี่น้องต่อกัน
ไป ทำเมือง เป็นเมืองมิตรภาพโดน
อันนี้ก็โดน
เมือง
ยิงธนูมา
มิตรภาพ
มิตรภาพอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข
ยังมีนิทานและเรื่องราวต่างๆซ่อนอยู่ในเศษไม้ใบหญ้า เพียงแต่เด็กๆจะหยิบจัดตกแต่งให้มันโลดแล่นสนุกสนานอย่างไรเท่านั้นล่ะค่ะ